วันนี้ผมจะมารีวิวอุปกรณ์สำหรับ track การออกกำลังกายแล้วก็การนอน นี่แหวนนี้แหวนนี้แหวนนี้นะฮะ Ultrahuman Ring นะซึ่งเป็นแหวนที่สามารถ track การนอนการออกกำลังกายการใช้ชีวิต movement อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายซึ่งเดี๋ยววันนี้พี่เก่งจะมารีวิวให้ฟังว่ามันดียังไง และมันไม่ดียังไงแล้วทำไมถึงเลือกตัวนี้ด้วย ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการร้านป้ายยา นะครับ วันนี้มาสเหงาเลยแต่ว่าไม่เป็นไรนะฮะวันนี้ผมจะมารีวิว Ultrahuman Ring นะคือก่อนอื่นเลยคนมักจะชอบถามว่าทำไมอ่ะฉันมี Apple Watch อยู่แล้วฉันมี Garmin อยู่แล้วทำไมฉันถึงต้องมาซื้อแหวนอันนี้เพิ่มอีกเพราะว่าราคาก็ไม่ถูกข้อดีอย่างแรกเลยนะที่ทุกคนที่เขาซื้อเพราะว่าอะไรเพราะว่า มัน track การนอนได้และเวลา track การนอนอ่ะมันใส่แค่นิ้วอ่ะมันสบายกว่าการใส่นาฬิกาครับแล้วยิ่งเป็น Apple Watch นะอยู่ได้แค่วันเดียวใช้กลางวันเสร็จแล้วกลางคืนจะมา track การนอนอีกแบตไม่พอดังนั้นเขาก็เลยใช้พวกแหวนพวกนี้แหละซึ่งแหวนพวกนี้ตอนนี้มีอยู่ในตลาดอยู่ประมาณ3เจ้าเอาหลักๆแล้วกันจริงๆมีหลายเจ้าแต่ว่าหลักๆเนี่ยมันก็มี Samsung Galaxy Ring อันนี้ผมว่าดังอยู่ซึ่ง ก็ดีอ่ะเห็นคนรีวิวเยอะ แต่ว่าผมไม่ใช้คือมันมีข้อจำกัดอยู่อันนี้รีวิวอันอื่นก่อนเลยกันนะทำไมอ่ะก็ไม่ใช้อ่ะ คือมีข้อจำกัดอยู่ก็คือว่าถ้าคุณเนี่ยเป็นสาย Apple เนาะใช้ iPhone ใช้ไม่ได้ Samsung Galaxy Ring นี่หมดสิทธิ์ ยกเลิกไปเลยไม่ต้องคิดถึงเลยเพราะว่าเขาเฉพาะคนใช้ Samsung เท่านั้นซึ่งผมไม่ใช้ Samsung นะแต่ว่าผมไม่ใช้ผมเนี่ยเป็นคนที่ย้ายมาจาก iPhone มาเป็น Samsung แล้วถ้าวันหนึ่งผมเปลี่ยนใจกลับจะไปใช้ iPhone หรือจะไปใช้ยี่ห้ออื่นที่ไม่ใช่ Samsung งานเข้าอีกแบรนด์หนึ่งแล้วกันนะยังไม่ได้มาถึงนี้ก็คือ Oura Ring Oura Ring นี้เป็นยังไงก็ไม่เคยใช้อะรู้แต่ว่าเขาบอกว่ามันเก็บรายเดือนด้วยก็เลยไม่ใช้ละอะเปลือง จบง่ายไหม <laughs> ก็คือมันเปลืองคุณซื้อมาตั้งหมื่นกว่ายังต้องจ่ายรายเดือนอีกดังนั้นเราก็มาจบที่นี่ครับ Ultrahuman Ring นะฮะชื่อจำง่ายคล้ายๆ Ultraman อะตัวนี้ 12,900 ไม่มีเก็บรายเดือนแล้วก็เป็น third party product ผมก็เลยชอบนะมันวัดอะไรได้บ้างก่อน heart rate แน่นอนออกซิเจนในร่างกายแล้วก็วัดการนอนได้ใช้ได้แบบมันไม่มีอะไรมารัดข้อมือเนาะก็วัด heart rate ปัจจุบันได้ ซึ่งมัน sync กับมือถือ heart rate นี่ดูได้เลยครับตอนนี้ของผมตื่นเต้นมากกับการอัดรายการอยู่ที่ประมาณ79นะ heart rate 39 จริงๆก็ถือว่าธรรมดา ดู Skin Temperature ก็ได้ว่าตอนนี้เนี่ยอุณหภูมิในร่างกายของเราเท่าไหร่เนาะมี Cardio Age เนาะอายุของเราในแบบที่เขาวัดแบบค่าเขาเรียกว่าค่า VO2 max อะ VO2 max คือค่าที่ออกซิเจนเนี่ยใช้ได้สูงสุดใน 1 นาที ก็คือว่าถ้าเราใช้ได้เยอะก็คือยิ่งดีเนาะก็คืออายุเราก็จะแบบลดลงต่ำลงอันนี้ผมคิดนะว่าตอนนี้ผมอายุตามปฏิทิน 48 แต่อายุในนี้นี่มันบอกผมว่า 44 แงะ
ก็
จะขิง
จะ
เลยใช้
เฉยๆก็เลย
ขิงไง
ที่พูดมาทั้งหมด
ไม่ใช่แต่จะบอกว่าเดี๋ยวต่อไปอ่ะคนมันจะมาขิงกันว่าแบบเฮ้ยเธอแบบเนี่ยฉันอายุ 48 แต่เนี่ย ค่าตัวเนี้ยฉันบอกว่าฉันอายุ 30เองนะอายุฉันน้อยกว่าเธออีกอย่างเงี้ยแต่ทีนี้ไฮไลท์มันอยู่นี่เว้ยอันนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าเปิดโลกไอ้เมื่อกี้ที่เล่ามาเนี่ย Apple Watch อะไรพวกนี้มีหมดนะแต่ว่าสิ่งนี้ Apple Watch แล้วก็พวกแบรนด์อื่นๆไม่มีเอาเป็นว่าผมไม่เคยเห็นแล้วกันก็คือเขาเรียก sleep debt เว้ยก็คือหมายความว่าเราติดหนี้การนอนเท่าไหร่คุณนอนอ่ะสมมุติว่าปกติคุณอาจจะต้องนอน8ชั่วโมงแต่ว่าเมื่อวานทำงานหนักทำงานเนาะ <laughs> ทำงานหนักก็นอนน้อย <laughs> นอนไป4ใช่ไหมมันก็จะบอกว่าเฮ้ยติดหนี้ไป4ชั่วโมงแบบเนี้ยพออีกวันนึงก็อาจจะติดหนี้สะสมไปเรื่อยๆแล้วมันจะบอกว่า เฮ้ยดังนั้นคืนนี้ คุณควรจะต้องนอนตั้งแต่4ทุ่มเว้ยแล้วพรุ่งนี้ตื่นเวลาปกติก็ได้7โมง8โมงปกติเพื่อที่ว่าเป็นการใช้หนี้การนอนแต่ว่ามันก็มีบางฟีเจอร์ที่เขาทำได้แล้วผมไม่เคยใช้ก็คือ pregnancy insight ก็คือวัดคนท้องอันนี้ไม่เคยใช้เพราะไม่เคยท้องแล้วก็วัดคาเฟอีนก็ได้นะอันนี้ก็แบบฟีเจอร์แบบใช่นี่เธอกินกาแฟเยอะเธอใช้แหวนมันจะวัดได้ว่าเธอ peak ไม่ peak
เพราะถ้าวัดก็ไม่ได้กินดิ
ข้อดีของเขาคืออะไรรู้ไหมคือว่าพอมันวัดเว้ยคือจากเดิมอะปกติเนี่ยคุณเป็นคนนอนประมาณสักแบบ4 ทุ่มใช่ไหม ดังนั้นบ่าย 3เนี่ยห้ามกินละเป็นช่วงที่ต้อง landing ละ หรือบางทีมันอาจจะบอกว่าก่อนบ่าย 3นี่คือแก้วสุดท้ายที่คุณจะได้กินคุณต้องกินแค่นี้ก่อนบ่าย 3แล้วตอนนอนของคุณตอน4 ทุ่มอ่ะมันจะหลับได้ดีเว้ย เพราะบางทีที่คุณนอนอ่ะหลับไม่ดีอ่ะไม่ใช่ว่าคุณคิดถึงเรื่องงานนอนหลับแบบไม่ลึกไม่ใช่กินกาแฟเยอะไปอ่ะเรามาดูสเปคกันบ้างดีกว่าแหวนเนี่ยนะคุณชาร์จครั้งเดียวอยู่ได้ประมาณ6วันเขาเคลมว่าอย่างนั้นกันน้ำได้100 เมตรแล้วก็มีฟีเจอร์พวก Find My Ring เผื่อแหวนหายอะไรอย่างเงี้ยนะที่สำคัญเลยก็คือได้มาแล้วชาร์จไฟยังไงนี่เขามีนี่ charger เขาเป็นอย่างนี้คือมันแบบว่าเล็กมากๆแล้วก็เวลาชาร์จก็ใส่มาอย่างนี้ก็เล็กกระทัดรัดดีแต่มันเล็กมากแล้วเวลาเสียบสายชาร์จอะสายชาร์จของพวกเราอะบางทีมันไม่ใช่สายชาร์จแบบนิ่มๆบางทีเป็นสายแข็งๆอะแล้วพอวางปุ๊บสายแข็งๆมันดันในเนี้ยเงงขึ้นมาอย่างเงี้ยแบบ มันน่าเกลียดไม่ work เลยถ้าเทียบกับ Galaxy Ring นะตัวชาร์จของเขาอะมันเป็นกล่องใส่สวยมาก แล้วไอ้กล่องเนี้ยมันสามารถเก็บไฟได้ด้วย นี่คือข้อดีของ Galaxy Ring แต่ข้อเสียก็คือคุณต้องใช้ Samsung คือแหวนเนี่ยมันก็ต้องตรงกับไซส์ขนาดของนิ้วเรานะซึ่งคุณไปมั่วไม่ได้นะจริงๆแล้วอะเพราะว่าถ้าคุณมั่วเนี่ยคุณซื้อมาไม่ตรงไซส์ผมเห็นคนเขาขายมือสองกันเพียบเลยดังนั้นทางที่ง่ายที่สุดจริงๆเขามี2วิธีผมบอกให้มี2วิธี วิธีที่1เขามีขายแหวนที่เอามาวัดขนาดให้คุณโดยเฉพาะอันเนี้ยไม่แพงแล้วเขาส่งมาก็มีหลายๆไซส์คุณก็มาวัดวัดวัดแล้วคุณก็ไปสั่งได้ทีนี้คุณก็สั่งได้เลยทางออนไลน์จะไซส์อะไรก็แล้วแต่แต่วิธีที่2ง่ายสุดผมไปที่ช็อปเลยนะช็อปเขาก็มีแถวเมกะบางนาก็มีแถวพวกเซ็นทรัลเวิลด์อะไรพวกนี้ก็มีอ่ะแล้วคุณไปวัดเลยกับนิ้วแล้วก็ดูที่ว่าอันไหนมันเป๊ะพอดีอยากใช้ยี่ห้อไหนผมก็ไปวัดยี่ห้อนั้นและอีกหนึ่งคำถามที่คนถามบ่อยก็คือใส่นิ้วไหนดีแต่จริงๆเขาบอกว่าใส่นิ้วไหนก็วัดได้นะแต่ส่วนใหญ่เขา recommend คือ นิ้วชี้นิ้วกลาง2นิ้วนี้สีมีสีอะไรบ้างก็คืออย่างอันนี้นะฮะเป็นสีเงินด้านนะฮะสีเงินด้านแต่เขามี เงินเงา ดำเงาดำด้านสีทองด้วยคือมีทั้งหมด5สีอีกอันหนึ่งที่คนถามเยอะถอดเข้าถอดออกอยู่นั่นนะ <laughs> ก็คือว่าเป็นรอยเยอะไหมเวลาใช้นี่ผมใช้มาประมาณ 3-4 เดือนนะผมว่ารอยก็ไม่ค่อยมีถือว่าใช้ได้อยู่วัสดุเป็นไทเทเนียมเลยนะแข็งแรงแข็งแรงลองไปทุบไหมไม่ต้อง โอเค นี่คือรีวิวทั้งหมดนะแต่ว่าอยากจะบอกข้อเสียแล้วกันนะข้อเสียเนี่ยมีอยู่2อย่างอย่างแรกคือสายชาร์จไม่ค่อย work ก็แก้ไขอะไรไม่ได้พยายามไปหาซื้อมาจาก Amazon แล้วว่ามีใครขาย อันที่ดีกว่านี้ไหมไม่มีคุณต้องทนใช้ไปข้อเสียที่2ก็คือ ไม่รู้เป็นที่ผมคนเดียวหรือเปล่านะเวลาผมล้างหน้ามันกระแทกหน้าเราอะคือสุดท้ายอะตอนหลังอะก็เลยงงว่าเอ๊ะแล้วคนอื่นเขาใช้ยังไงวะใส่ตลอดเวลาแต่เราใส่ไม่ได้เพราะเวลาเราล้างหน้าแล้วมันแบบ มันขูดหน้าเราอะเราก็เลยต้องถอดมันวางไว้ เวลาเราล้างหน้าหรืออาบน้ำแต่พอหลังจากล้างหน้าเสร็จก็ลืมใส่ <laughs> รู้ตัวอีกทีก็ตื่นมาตอนเช้าแล้วแล้วก็แบบว่าเอ๊ะการนอนเมื่อคืนเป็นไงนะอ๋อกูไม่ได้ใส่สรุปแล้วถามว่าดีไหมก็ recommend นะถ้าคนแบบออกกำลังกายอยาก track อะไรต่างๆนานาเนาะแล้วก็มีปัญหาเวลานอนแต่ถ้าคุณใช้นาฬิกาได้ดีอยู่แล้วอยาก track การนอนผมว่าตัวนี้ก็อาจจะให้เพิ่มได้ขึ้นมานิดหน่อยก็ประมาณนี้ฮะสำหรับร้านป้ายยาเป็นไงตกลงซื้อไม่ซื้อ
น่าสนใจ
อย่าเกรงใจดิสำหรับเพื่อนๆที่ดูรีวิว Ultrahuman Ring แล้วชอบนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และแชร์บอกเพื่อนๆได้รวมถึงคอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลยนะครับการกดไลค์ของคุณเนี่ยมันจะเป็นกำลังใจให้พวกเราอยากจะมีแรงสู้ต่อแล้วก็อยากจะรีวิวของดีๆให้ทุกๆคนได้ดูกันอีกครับ